คิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ปิดฉากลงพร้อมน้ำตา ช้างศึกภายใต้การนำของมาซาทาดะอิชิอิไม่อาจก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งแชมป์ได้พ่ายอิรักในนัดชิงอย่างเจ็บปวด ความพ่ายแพ้นัดนี้ไม่ใช่เพียงการพลาดถ้วยรางวัล แต่คือจุดเริ่มต้นของแรงกดดันมหาศาลที่ถาโถมใส่กุนซือชาวญี่ปุ่นวัย ห้าสิบเจ็ด ปี อิชิอิสร้างวินัย สร้างระเบียบ และทำให้ทีมไทยเล่นอย่างมีระบบมากขึ้น แต่คำถามคือแค่นั้นมันพอเหรอ ภายในเกมที่ต้องการความเด็ดขาด ไทยยังขาดความกล้า เกมรุกยังไม่คมพอที่จะล้มทีมใหญ่ และนั่นคือสิ่งที่แฟนบอลไม่อาจมองข้าม แฟนบอลบางส่วนเริ่มหมดความศรัทธา พวกเขาต้องการกุนซือที่พาทีมไทยกล้าแลกกล้าสู้ ไม่ใช่เล่นระวังจนไร้พิษสง แรงกดดันจากสื่อที่ถามชัดว่าอิชิอิเหมาะกับทีมไทยจริงเหรอ สมาคมฟุตบอลเองก็อยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจว่าจะเสี่ยงเดินหน้าต่อหรือเปลี่ยนทันทีก่อนศึกใหญ่ที่กำลังจะมาถึง สองเส้นทางของอิชิอิ หนึ่ง ได้ไปต่อ หากสามารถพาทีมสร้างผลงานที่จับต้องได้ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและเอเชียนคัพ ความเชื่อมั่นอาจกลับมา และเขาอาจจะได้พิสูจน์ว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสม สอง หมดเวลาแล้ว หากผลงานยังไม่ตอบโจทย์การเปลี่ยนกุนซือก็อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิด เพราะสมาคมย่อมไม่เสี่ยงให้ช้างศึกพลาดโอกาสในเวทีสำคัญระดับทวีป วันนี้อนาคตของมาซาทาดะอิชิอิอยู่บนเส้นด้าย ความพ่ายแพ้ในคิงคัพกลายเป็นไฟลุกโชนที่โหมกระหน่ำเข้ามา หากเขาไม่สามารถพลิกสถานการณ์ในศึกใหญ่ที่รออยู่ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับทีมชาติไทยอาจสิ้นสุดลงเร็วกว่าที่ใครคิด สำหรับแฟนบอลไทยนี่ไม่ใช่เพียงเรื่องถ้วยรางวัล แต่คือคำถามที่ค้างคาใจว่าอิชิอิคืออนาคตหรือแค่ทางผ่านของช้างศึก